พี่ลี่เคยงอนกับพี่ก๊อตจริงจังไหม อืม ก็มีบ้างครับมีบ้างแต่ไม่นานครับ ตื่นเช้ามาก็ลืม
บีบีพูดว่าอะไรนะ
เปล่าค่ะ
พูดว่าอะไรนะ
เปล่าค่ะ
พูดว่าอะไรอ่ะ
ไม่ได้พูดอะไรเลย
อยากรู้อ่ะพูดว่าอะไรเมื่อกี้ได้ยินด้วยอ่ะ
ไม่ได้พูดอะไรเลย
ขอฟังด้วยได้ไหม
ไม่ได้พูดเลยเลย
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน
เฮ้ยมาแล้วมาส่งแล้ว
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนเมื่อกี้พี่ก๊อตพูดว่าอะไรนะคะ
ไม่ได้พูดเลยเลย
พี่ก๊อตพูดว่าอะไรนะคะทุกคน
ไม่ได้พูดเลย
พี่ก๊อตเคยง้อแบบจริงจังไหม เคยง้อแบบจริงจังไหม
ประจำ
ทำยังไง
พาไปกินข้าว
ซื้อดอกไม้มาให้เหรอ
อืมด้วย
ทำไมถึงงอนนะ
จำไม่ได้
ให้บอกไหม
ไม่ต้องบอกหรอก มันไม่มีอะไรหรอก
เอาเรื่องล่าสุดไหม
ไม่ต้องจำไม่ได้เหมือนกัน
เขาจำได้นะ
เขาจำไม่ได้
เขาบอกให้ฟังไหม
ไม่ อ๋ออ๋อไม่ต้องละ
ให้เขาไปหากันไหมว่าเป็นใคร
ไม่ต้องทำหรอก
เอาไหม
ไม่ต้อง
เผื่อพี่เขา ว่างๆแล้วอยากแบบอยากหางานทำอ่ะ เอาไหม เอาไหม
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาไหมเอาไหม
ไม่ต้อง
เราไม่งอนกันหรอกค่ะแต่ว่าอยากเล่าให้ฟังอ่ะ
ไม่ต้องไม่มีอะไรหรอกดูดิคนดูเยอะเลย ไม่มีอะไรหรอกเขาพี่ฤทธิ์
พี่บอกไม่ต้องบอกจ้า
เออ
แล้วก็มีคนบอกเล่าเลยเล่าเลยเล่าเลยเอา เล่าเลย
<laughs> ไม่มีอะไร พี่ฤทธิ์เขาพูดไปเรื่อย
ไม่มันไม่ใช่เรื่องซีเรียสค่ะเราไม่เคยทะเลาะอยู่คนดูเยอะมาก มันไม่ใช่เรื่องทะเลาะกันจริงจัง
เฮ้ยนี่ชอบดูคนจะดูคนทะเลาะกันใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องทะเลาะคนดูเยอะคนดูเยอะ
<laughs>
สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ
ขายของสิขายของขายของ
กดในตะกร้าหนูด้วยนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเรามีเรื่องเล่าอะไร กดในตะกร้านี้เลยกดในตะกร้านี้เลย
ไม่มี ไม่มีเรื่องเล่าอะไรทั้งนั้นแหละ
กดในตะกร้าก่อนถ้ามีคนช้อปปิ้งเราจะเล่าให้ฟัง
คนดูอยู่เยอะมากนะยูนี่เป็นดาว TikTok จริงๆ
เขามาดูยูต่างหาก
no เขาเป็นแค่ตัว support นี่ยูคือตัว main
ไม่ยูอ่ะเป็นตัวหลัก
ไม่ใช่เลย
เป็นตัวสำคัญ